มาต่อกันที่ประเด็นกองกลางเรื่องที่ 2 นั่นก็คือว่าแล้วถ้าไม่เอาบาเลบามานะครับทำไมแมนยูไนเต็ดถึงไม่เดินดีลกับกองกลางคนอื่น จะปล่อยให้เป็นอย่างนี้จริงๆเหรอนะครับนะซึ่งทางเบนจาคอบนะครับก็ได้เปิดเผยตัวเลือกที่แมนยูไนเต็ดนั้นดูอยู่ไม่ว่าจะเป็นทางอดัมวาตันที่ยูไนเต็ดชอบมากๆเลยจากทางพาเลสเนาะทางสติลเลอร์นะครับของทางสตุตการ์ดนะครับที่มีข่าวแม้กระทั่งไปมีชื่อไปโยงไปถึงทางองเดรซานโตสนะครับของทางเชลซีด้วยซ้ำนะครับทั้ง 3 คนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่น่าจะย้ายตัวไม่ได้ทั้งหมดนะครับโดยทางวาตันนั้นพาเลสไม่ต้องการเสียวาตันไปในปีนี้น่าจะเป็นปี 2026 นะครับที่จะให้ทางวาตันย้ายทีม คนที่ 2 ก็คือสติลเลอร์นะครับตรงนี้นะครับทางสตุตการ์ดไม่ต้องการขายตอนนี้แล้วก็อาจจะไม่ใช่จังหวะที่ดีที่สุดในการเข้าไปซื้อ เพราะว่าค่าฉีกสัญญาของทางสติลเลอร์นั้นเบนจาคอบรายงานว่าจะมีผลใช้นะครับก็คือซัมเมอร์ปีหน้านะครับคนสุดท้ายนะครับทางออเดรซานโตสนะเชลซียังไม่ต้องการขายนักเตะเช่นกันนะครับแล้วก็ให้เหตุผลเหมือนกันนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่อยู่ๆเขาจะขายซานโตสออกไปนะครับนะโดยที่ไม่มีตัวแทนเพราะฉะนั้นเชลซีเนี่ยครับหมายความว่าถ้าจะขายก็คือต้องได้ตัวแทนที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่มีคุณภาพมากกว่าซานโตสเขาถึงจะยอมปล่อยซานโตสนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนะครับทั้ง 3 ตัวนี้นะก็ยังทำไม่ได้ในตอนนี้นะครับซึ่งก็เป็นบทสรุปนะครับที่ทำให้แมนยูไนเต็ดนั้นอาจจะยังตัดสินใจนะครับรอจังหวะนะครับไม่จ่ายแค่ 30 40 50 ล้านไปกับตัวผู้เล่นรองลงไปอีกตัวเลือก 5 6 7 8 เก็บเงินไว้ไปใช้จ่ายเต็มๆปังๆในกองกลางรอบต่อไปเลยทีเดียวในตลาดหน้าครับ